สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมแสบคนนครนะครับ วันนี้เอาเอ่อพระนะครับ มาเผยแผ่บารมีหลวงของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำล้วนๆนะครับ วันนี้เอารุ่นทั้งสามรุ่นนะมาเผยแผ่บารมีนะครับ ก็จะมีรุ่นอะไรบ้างครับ ดูตามกล่องนะครับ นี่เหรียญรุ่นเจริญพรสองนะเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สร้างโรงพยาบาลนะครับนี่เจริญพรกลางนะครับดูกล่องก่อนนะครับ เจริญพรกลางสร้างองค์พระใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะครับ มาดูสามเหรียญด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงๆนะครับนะมาดูเหรียญจริงๆนะครับ มาดูเหรียญแรกก่อน เหรียญแรกก่อนเป็นเหรียญที่ เจริญพรกลางนะครับ สร้างปีหกสี่นะครับนี่ฮะเป็นรายการที่รายการที่หนึ่งเลยครับคุณลูกค้านะครับ รายการที่หนึ่งเลย เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนะส่วนตัวองค์พระของของหลวงปู่เนี่ยจะเป็น เนื้อเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ ส่วนเหรียญก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับนี่ความสวยของเหรียญนะครับ เหรียญนี้รวบรวมเงินเพื่อสร้างองค์พระใหญ่นะครับ ที่อยู่หน้าวัดหลวงปู่นะครับ นี่ฮะ ใครที่ ยังไม่มีนะครับไว้ครอบครองนะครับ เหรียญสร้างไม่เยอะนะครับ ใครที่ยังไม่มีไว้ครอบครองผมแนะนำว่าตอนนี้รีบหาเก็บนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับ นี่ฮะสำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำรุ่นเจริญพรกลางสร้างองค์พระใหญ่นะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ ที่เหรียญที่น่ากับน่าเก็บครับโทษทีนะ <laughs> พูดไม่ถูกนะน่าเก็บครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะครับ สร้างปีหกสี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดง นะครับ หลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณลูกค้า นี่ฮะ นะครับ นี่เอามาดูใกล้ๆหน่อยนะสองกล้องหน่อยนะครับ เหรียญหลวงปู่นะครับ หน้าตาหลวงปู่ชัดเจนนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงิน หน้ากากทองคำนะครับนี่หน้ากากคือตัวตัวหลวงปู่ก็เป็นเนื้อทองคำครับ ส่วนเหรียญก็จะเป็นเนื้อเงินครับคุณลูกค้า นี่ฮะ ความสวยของเหรียญนะครับ นะ ข้างหลังก็จะเขียนว่าเงินทองเนี่ยโค้ดตรงนี้ฮะเขียนว่าเงิน งองูงองูกระเทาะ อ่างองูกระเทาะทหารนะครับนี่ฮะก็จะตามด้วยโค้ดนะครับ นี่เหรียญสวยครับ ซึ่งเนื้อเงินหน้ากากทองคำอ่ะก็จะมีอยู่สองพิมพ์ด้วยกันนะครับ พิมพ์เสมากับพิมพ์ไข่ปลานะครับสำหรับเลื่อนสมศักดิ์นะครับ สร้างปีหกสี่อ้ามาดู เหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะครับ เหรียญนี่ฮะ เป็นเหรียญ เสมาครับ นี่ฮะ เหรียญเสมา หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ปีหกสี่ นะครับ สวยทั้งสองเหรียญเลยนะครับ สวยทั้งสองเหรียญ นี่ใครที่ยังไม่มีไว้ครอบครองนะครับ ผมแนะนำว่า รีบเช่าหานะครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นแตะต้องไม่ได้นะครับ นะเหรียญสร้างปีหกสี่ นะครับ วันนี้เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ เลยเอามาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ นะครับ เหรียญเสมานะครับ เลื่อนสมศักดิ์ปีหกสี่นะครับนะ วางครับ อ่าอีกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพร เจริญพรสองนะครับ นี่เจริญพรสองนี่เป็นเหรียญที่รวบรวมเงินเนี่ย ไปสร้างโรงไปสร้างโรงพยาบาลนะครับ นี่เป็นงานบุญงานกุศลนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเช่นกันนะครับ เหรียญสวยจริงๆครับสำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มี ไว้ในครอบครองนะครับนะรีบเช่าหานะครับ ราคายังไม่แรงมากครับ ตอนนี้ราคายังไม่แรงมากนะครับ ราคาแค่หลักพันแค่นั้นเอง นะครับ หลักพันแค่นั้นเอง นะ นี่ฮะ ซึ่งเจริญพรสองเนี่ยก็จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์กับพิมพ์เต็มองค์นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เต็มองค์อ่าพิมพ์ครึ่งองค์โทษทีนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่หนึ่ง นะครับอ่ะมาดู อีกอีกเหรียญนะครับนะมาดูอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ เต็มองค์นะครับนี่สำหรับรุ่นเจริญพรสองเจริญพรสองนี่สร้างออกมาออกพระพระออกมาเนี่ยปีหกสี่นะครับนะชุดนี้เป็นพระปีหกสี่ทั้งหมดเลย เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำทั้งหมดนะครับ นี่ฮะความสวยของเหรียญนะครับ พิมพ์เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับ นี่ ตัวองค์เนี่ยเป็นอ ทองคำนะครับ แต่ข้างหลังเหรียญก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นี่ฮะ คุณลูกค้าครับผมบอกเลยว่าเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่สวยนะครับสวยจริงๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าพลาดแล้วนะครับนะท่านใดที่สนใจชอบนะครับสำหรับเหรียญ นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนี่ฮะ มาติดต่อสอบถามแสบคนนครได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เผยแผ่บารมีของหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงิน นะหน้ากากทองคำทั้งหมดเลยนะครับ นะวันนี้ก็แสบคนนครขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่คอยติดตามคอยชมกดไลค์นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้แสบคนนครด้วยนะครับ นะวันนี้ก็สวัสดีครับ